ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอทางการแมนยูตั้งอดีตบิ๊กแมนซิตี้นั่งเก้าอี้ ซี อี โอ แมนยูไนเต็ดแถลงอย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม แต่งตั้งโอมาเบลาดาอดีต ซี อี โอ ฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลของแมนซิตี้ทีมคู่ปรับร่วมเมืองให้รับผิดชอบบทบาทเดียวกันนี้ให้กับโรงละครแห่งความฝันแล้ว กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เบอราดาอดีต ซี อี โอ ของเรือใบสีฟ้าวัย สี่สิบหก ปีตกเป็นข่าวอย่างน่าช็อกกับทีมคู่แข่งบ้านใกล้เรือนเคียง หลังเจ้าตัวประกาศลาออกจากสังเวียนแข้งเอทิฮัดสเตเดียมสดๆร้อนๆ โดยทีมเงินทางของเมืองผู้ดีระบุว่าผู้บริหารชาวคาตาลันต้องการมองหาความท้าทายใหม่ กระทั่งล่าสุดผีแดงแถลงแต่งตั้งเบลาดาให้ทำหน้าที่ ซี อี โอ คนใหม่ของสโมสรแล้ว สืบแทนริชาร์ดอาร์โนที่พละไปจากสังเวียนแข้งโอลด์แทฟฟอร์ดโดยความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญนี้ของผีแดงเป็นผลมาจากการซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์มหาเศรษฐีชาวอังกฤษ ซึ่งได้รับหน้าที่ให้บริหารทีมได้อย่างเต็มร้อยจากตระกูลเกลเซอร์ สโมสรมุ่งมั่นที่จะพาฟุตบอลและฟอร์มการเล่นในสนามให้กลับไปอยู่ในหัวใจของทุกสิ่งที่เราทำ การแต่งตั้งโอมาเป็นก้าวแรกในการเดินทางของเรา แมนยูไนเต็ดระบุ ในฐานะหนึ่งใน ซี อี โอ ฟุตบอลที่มีประสบการณ์มากที่สุดของวงการฟุตบอลยุโรปโอมาจะนำความร่ำรวยของฟุตบอลและความมั่งคั่งทางด้านการตลาดมามอบให้กับทีมจากสถิติความสำเร็จที่เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถช่วยพลิกโฉมหน้าให้สโมสรได้ ปัจจุบันเขารับบท ซี อี โอ ฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลให้กับ City Football Group ซึ่งดูแล สิบเอ็ด สโมสรใน ห้า ทวีป และเคยดำรงตำแหน่งในระดับสูงที่บาร์เซโลนามาก่อน เป็นความตั้งใจของเราที่จะเริ่มต้นนำพาแมนยูไนเต็ดกลับไปเป็นสโมสรแห่งชัยชนะ เรายินดีที่โอมาจะเข้ามาช่วยให้เราประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งเป้าเอาไว้ เพื่อที่แฟนบอลจะได้ยินคำพูดของเซอร์แมตต์บัสบี้กันอีกครั้ง และได้เห็นธงสีแดงโบกสะบัดในอังกฤษยุโรปและโลกลูกหนัง จะมีการยืนยันวันเริ่มงานของโอมาอีกทีโดยในระหว่างนี้แพทริก สจวตจะยังคงทำหน้าที่ ซี อี โอ ขัดตาทัพต่อไป ทางนี้คาดกันว่าเบลาดาซึ่งพูดได้สี่ภาษาอย่างคล่องแคล่วทั้งสเปนฝรั่งเศสคาตาลันและอังกฤษ น่าจะเริ่มงานกับแมนยูไนเต็ดหลังจบซีซั่นนี้ โทมัส ทูเคิลเทรนเนอร์บาเยิร์นมิวนิกขวางลำเรื่องปรากำลังมัตไทเดลิกคิดย้ายไปเล่นกับแมนยูไนเต็ดฐานะขุนขวานคู่ใจผู้จัดการทีมเอริค เทน ฮากตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ว่าไม่ยอมให้เกิดเนื่องจากเป็นนักเตะในแผนงาน ต้นเรื่องจากสกายสปอร์ตดอยช์ลันว่าแม้เดลิกจะเป็นผู้เล่นทรงอิทธิพลในห้องแต่งตัวเพื่อนฝูงรักใคร่และสัญญากับเสือใต้ถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบเจ็ด แต่เนื่องจากการมาถึงของเอริกไดเออร์จากท็อตแนมฮอสเปอร์สั่นคลอนตำแหน่งอย่างอลิอันซ์อารีนายิ่งกว่าเดิมไหนจะเครื่องหมายคำถามเรื่องความเชื่อมั่นของเทรนเนอร์ทูเคิลที่ให้เขาเป็นตัวจริงแค่ สี่จากเก้า เกมบุนเดสลีกาเยอรมันเท่านั้นในฤดูกาลนี้ ยังมีสภาพร่างกายเจ็บออดๆแอดแอดมาตลอด ล่าสุดผลสแกน เอ็ม อาร์ ไอ วินิจฉัยว่าคือปลอกหุ้มเข่าซ้ายระหว่างไปแคมป์ที่ประเทศโปรตุเกสส่งผลให้ต้องพักแบบไร้กำหนด มันจึงมีกระแสว่านักเตะอยากหวนซบตักเทนฮากเหมือนครั้งประสบความสำเร็จฐานะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม นำมาซึ่งการเคลียร์ชัดของบอสบาเยิร์นว่าไม่ปล่อยเดลิกไปที่ใดทั้งสิ้น เรามีแผนใช้งานมัดทายเขาคือผู้เล่นหัวกะทิและยังนิสัยดีมากในการเปิดปากระหว่างงานแถลงความพร้อมก่อนพบแวร์เดอร์เบรเมน ยี่สิบเอ็ด มกราคม เขาบาดเจ็บติดมาจากนามทีมชาติพลาดทั้งปรีซีซั่น เราให้เขาลงแข่งต้นเกมซุปเปอร์คัพเยอรมันแล้วหมอนั่นก็มาเจ็บหนักซ้ำอีก คู่แข่งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของเดลิกคือไดเออร์ ดาโยอุปาเมกาโนและคิมมินแจ แม็กควายออกโรงหนุนหลังปีกดาวรุ่งแมนยูมั่นใจอนาคตสดใสแน่แฮร์รี่แม็กควายปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวถึงฟอร์มการเล่นของอเลนโดกานาโชในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้พร้อมกับเชื่อว่าเขาจะมีอนาคตที่สดใสกับทีมปีศาจแดงได้ไม่ยากใช่เห็นได้ชัดว่าเขายังเด็กอยู่ยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายแต่เขาเป็นนักเตะอัจฉริยะและมีพรสวรรค์สูงด้วยกองหลังทีมชาติอังกฤษกล่าวกับ แมนยูไนเต็ด ดอท คอม เขาคือผู้เล่นที่ผมแน่ใจว่าจะมีอนาคตที่สดใสสำหรับสโมสรนี้ถ้าเขายังคงก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อมและทำงานหนักต่อไป ผมคิดว่าเราได้เห็นประกายบางอย่างจากเขากันมาบ้างแล้วในซีซั่นนี้ซึ่งเขามีพรสวรรค์ที่โดดเด่นผมแน่ใจว่าเขาจะเดินหน้าต่อไปและช่วยทีมได้ในอนาคต เท่าไหร่สื่อแฉแมนยูควักเงินเดินทางอ่วมเพื่อให้อองเดโอนาน่าอยู่ช่วยทีมนานที่สุด ดีแอตเลติกสื่อยักษ์ออกโรงแฉแมนเต็ดควักกระเป๋าจ่ายเป็นจำนวนเท่าไหร่กรณีรั้งตัวอองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนให้เฝ้าเสากับทีมนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก่อนปล่อยตัวให้เดินทางไปรับใช้ชาติในรายการ แอฟริกาคัพออฟเนชั่นโอนาน่ามือกาวทีมแมนเต็ดมีชื่อติดธงในรายการชิงแชมป์ทวีปแต่เจ้าตัวออกเดินทางไปที่ไอวอรี่โคสต์ชาติเจ้าภาพก่อนเกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มเพียงไม่กี่ชั่วโมงและไม่มีเวลาเตรียมตัวมากพอกระทั่งกุนซือริโกแบร์ส่งไม่ส่งเขาลงเล่นโดยที่ฟาบริสออนดาวได้เฝ้าเสาในเกมไล่ตีเสมอกินีหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมเนื่องจากสตาร์ผีแดงลงเล่นให้สโมสรในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์สองต่อสองก่อนหน้านั้นหนึ่งวัน กระทั่งนัดต่อมาโอนาน่าได้ลงเล่นให้แผ่นดินเกิดแต่แพ้เซเนกัลสามต่อหนึ่งซึ่งเจ้าตัวถูกสื่อวิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นหากแต่ทรงปฏิเสธจะตำหนิลูกทีม ผมไม่ต้องการตำหนิใครผมขอรับผิดชอบนายใหญ่ทีมหมอผีเอ่ย นักเตะของผมต่อสู้เราต้องตระหนักว่าเซเนกัลเป็นทีมที่ดีกว่าเราเกมต่อไปเราจะชนะและเข้ารอบต่อไป ด้านโอนาน่าให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าบางทีพวกเขาน่าจะเล่นได้ดีกว่าเรามีโอกาสของเราทั้งสองทีมมีช่วงเวลาที่ดีในเกม เรามีโอกาสตีเสมอ สองต่อสอง แต่มันไม่เป็นผลทุกอย่างขึ้นอยู่กับรายละเอียดเราจะตกรอบหรือเปล่าไม่แน่เราเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่เราจะทุ่มเททุกอย่างเรารู้ดีว่ามันจะยากด้วยเหตุนี้เราจึงได้มาที่นี่ เราเล่นกับแชมป์ทวีปพวกเขาทำให้เราลำบากแต่ในครึ่งหลังเราเหนือกว่าเราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของเรา ต่อการปล่อยตัวโอนาน่าให้ทีมชาติล่าช้าดีแอตเลติกเผยว่าแมนยูไนเต็ดควักจ่ายค่าเดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตให้กับผู้รักษาประตูมือหนึ่งทั้งหมดเป็นเงินอย่างน้อย เจ็ดหมื่นเก้าพัน ปอนด์ทั้งนี้แคเมรูนจะลงเล่นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มดวลกับแกมเบียทีมบ๊วยของกลุ่ม ซี ที่แพ้มาสองนัดรวดในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคม แฮร์รี่แม็กควายกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชื่นชมเอริค เทน ฮากกุนซือชาวดัตช์เปิดโอกาสให้บรรดานักเตะจากทีมเยาวชนมีโอกาสแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่โค้ชชาวดัตช์เปิดโอกาสให้แดนกอร์วิลลี่ความบาล่าและโอมารีฟอร์สันเดบิวต์ทีมชุดใหญ่ในซีซั่นนี้รวมถึงคอบบี้ไมนูและชาลีแม็กนิวเมื่อฤดูกาลก่อน และหากมีนักเตะจากทีมเยาวชนคนต่อไปได้รับโอกาสลงสนามก็จะเป็นคนที่สองร้อยห้าสิบที่มีโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของสโมสร แม็กไกวร์กล่าวว่าผมคิดว่าสโมสรแห่งนี้สานต่อจากการนำนักเตะจากทีมเยาวชนขึ้นมาเสมอ เรามีสถิติที่โดดเด่น ทีมเยาวชนทำได้ดีมากๆเสมอมานำนักเตะชั้นยอดเข้ามาและผมคิดว่าผู้จัดการทีมคนนี้พิสูจน์ให้เห็นเสมอว่าหากคุณทำได้ดีคุณขึ้นมาแล้วลงซ้อมคุณก็จะได้โอกาสและคุณจะมีโอกาสสร้างความประทับใจ เขาไม่กลัวที่ส่งนักเตะลงไป มอบโอกาสการเล่นบนเวทีใหญ่ให้กับพวกเขาซึ่งนี่คือสิ่งสำคัญมากในทีมชุดใหญ่ คริสเตียโน โรนัลโดสตาร์โปรตุเกสของสโมสรอัลนาเซอร์เชื่อว่าในเวลานี้ซาอุดิโปรลีกนั้นกลายเป็นลีกที่ดีกว่าลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วสตาร์วัย สามสิบแปด ปีกล่าวใน Globe Soccer Award ที่จัดขึ้นในดูไบโดยเขาเชื่อว่าซาอุดิโปรลีกที่เขาย้ายมาร่วมงานด้วยเมื่อหนึ่งปีก่อนหน้านี้คือลีกที่ยอดเยี่ยมและเหนือกว่าลีกเอิงฝรั่งเศสไปแล้ว โดยความสัตย์จริงผมคิดว่าซาอุดีลีกไม่ได้แย่กว่าลีกฝรั่งเศสในความเห็นของผมลีกฝรั่งเศสมีเพียง สองถึงสาม สโมสรที่อยู่ในระดับที่ดีส่วนซาอุดิโปรลีกผมคิดว่ามันเป็นลีกที่มีการแข่งขันมากกว่าคนเราสามารถพูดอะไรก็ได้เพราะมันเป็นเพียงแค่ความเห็นเท่านั้น ผมย้ายมาเล่นที่นี่หนึ่งปีแล้วดังนั้นผมทราบว่าผมกำลังพูดอะไรอยู่และผมคิดว่าตอนนี้ผมเล่นในลีกที่ดีกว่าลีกฝรั่งเศสโรนัลโดกล่าว โรนัลโดลงเล่นให้กับอัลนาเซอร์ไปแล้วทั้งสิ้นห้าสิบเกมทำไปทั้งหมดสี่สิบสี่ประตู มีใครบ้างสิบกุนซือระดับท็อปที่ยังว่างงานอยู่ในเวลานี้ สิบ อังเดวิลลาสโบอาร์ วิลลาสโบอาร์ยังคงพยายามกู้ชื่อเสียงของตัวเองขึ้นมาใหม่หลังจากเคยสร้างชื่อสมัยคุมทีมเชลซีและท็อตแนมฮอสเปอร์โดยละเหตุไปทั้งรัสเซียและจีนเพื่อหลบเลี่ยงจุดสนใจก่อนกลับมาคุมทีมในระดับห้าท็อปลีกของยุโรปกับโอลิมปิกมาร์เซย์ในปี สองพันสิบเก้า เก้า วิกตอร์ เปเรล่า อาจจะเป็นชื่อไม่คุ้นนักแต่เปเรล่าติดอยู่ในโผเพราะเขาตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมชาติอังกฤษหลายครั้ง แปด โยอาคิม เลิฟ เลิฟประสบความสำเร็จอย่างมากกับทีมชาติเยอรมนีแต่ผลงานของเขากับทัพอินซีเหล็ก drop ลงเรื่อยๆ ก่อนแยกทางกันไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เจ็ด เกรแฮม พอตเตอร์ กราฟของพอตเตอร์ฉุดลงเล็กน้อยหลังจากช่วงเวลาที่ยากลำบากที่เชลซี ซึ่งเขามีอัตราการชนะต่ำสุดในบรรดาผู้จัดการทีมถาวรในประวัติศาสตร์ของสโมสรที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หก โอเลกุน่าโซชา โซชาฝากผลงานที่ยอดเยี่ยมตอนยังรับบทเป็นกุนซือขัดตาทัพ และฝากสถิติชนะเป็นเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆแย่ลงเรื่อยๆ จนเขาถูกตะเพิดจากทีมในปีดังกล่าว ห้า ฮันซี่ฟลิก ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวยสำหรับฟลิกและทีมชาติเยอรมนี เขาคือผู้ช่วยโค้ชที่เคยพาอินซีเหล็กคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ที่มีเลิฟกุมบังเหียน รวมถึงยังคว้าบุนเดสลีกาสองสมัยและแชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัยกับบาเยิร์นมิวนิกอีกด้วย สี่ คูเลนโลเปติกี หลังจากช่วยให้พวกเขารอดพ้นจากการตกชั้นดูเหมือนว่าวูฟได้กุนซือที่เหมาะสมแล้วในแผนการระยะยาวของคูเลนโลเปติกี อย่างไรก็ตามกุนซือชาวสเปนิชอำลาตำแหน่งก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ หลังจากมีปัญหากับบอร์ดบริหารเกี่ยวกับแผนการเสริมทัพ สาม อันโตนิโอ คอนเต้ การแยกทางของคอนเต้กับสโมสรที่เขาเคยคุมนั้นมักจะมีปัญหากับเบื้องบนของสโมสรตลอด และการคุมท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ลงเอยแบบเดียวกัน เมื่อเขามีความเห็นไม่ตรงกับดานิเอล เลวีประธานสโมสร สอง โชเซ่ มูรินโญ่ มูรินโญ่เป็นกุนซือที่เพิ่งตกงานแบบสดๆร้อนๆเลย คุณไม่จำเป็นต้องบอกเลยว่ากุนซือชาวโปรตุเกสยอดเยี่ยมแค่ไหน จากความสำเร็จอันโชกโชนกับหลายสโมสรที่คุมมา แต่เขาอาจถูกตั้งคำถามเรื่องสไตล์การทำทีมที่เน้นเกมรับ หนึ่ง ซินดีน ซีดาน เราคุ้นเคยกับการดูซินดีน ซีดานชูถ้วยแชมป์ในฐานะผู้จัดการทีมร่วมกับเรอัลมาดริดนับตั้งแต่อำลาทีมไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตำนานเพลย์เมเกอร์ชาวฝรั่งเศสก็ยังไม่กลับมารับงานกุนซือเลย แม้มีข่าวพัวพันกับหลายสโมสรชื่อดัง กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ